ถ่ายไม่ทัน ช็อตตะกี้พี่อ้อยดึงฝาโซดา ดังเฟาะเลย
ตื่นเหมือนกัน
ตกใจ ดังแรงมาก
ตัวเองยังตก
จากจุกเห็นไหมฮะจุกแดงๆขาวๆนั่น สวัสดีนะครับทุกคนครับวันนี้มาแล้วนะครับอยู่กับบรรยากาศยามเช้าๆอันแสนสดใสนะครับทุกคนวันนี้เสียงแหมบหมดละ มันจะเป็นหวัด <laughs> อันนี้เป็นเมนู ของลูกค้าสั่งไว้นะครับลูกค้าขับผ่านแบบโดยไม่ตั้งขาตั้งกันเลยทีเดียวนะครับ
ผ่านมาแล้ว
น้ำแดงโซดาในเด้อแล้วก็ไปเลยเดี๋ยวลูกค้าจะมารับนะ พี่ว่ายังไม่เห็นหน้าลูกค้าเลยว่าใครเนี่ยผมว่าเนี่ย
ได้ยินแต่เสียง
<laughs> มาเดี๋ยวผมตั้งให้ตั้งด้านหน้าก็ได้ <laughs> นี่ตั้งให้ด้านหน้าเลยนะครับ น้ำแดงมะนาวโซดาแก้วนี้ลูกค้าบอกว่าคอแบบเปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ดหน่อยนะครับ บรรยากาศตอนนี้พี่อ้อยก็ทำ ออเดอร์รอไปเรื่อยๆนะครับ ดู บินออเดอร์นะแต่ละแก้วแต่ละแก้ว
อเมริกาโน่นะคะ
สวัสดีครับพี่อ้อย
<laughs> หยอกหยอกนะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe' นะ
อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะคะ
<laughs> อยู่กับบรรยากาศ ดีๆนะครับเครื่องดื่มต่างๆจากทางร้านพี่อ้อยนะครับวันนี้อากาศอย่างที่เรียน โดยต้นคลิปเลยว่าสดชื่นมาก เนี่ยมีเสียงนกคงนกเขาด้วยนะครับ
อย่างที่บอกก็พอไหมพี่ต๊อบอย่างที่เรียนมันเป็นทางการมากเลยอะ
ทางการแบบ ศัพท์ภาษาราชการเลยนะ
เออ
อย่างที่เรียนข้างต้น <laughs> นกนี่ไม่ได้เลี้ยงนะครับทุกคนนกนี่ มีหลายสายพันธุ์มากที่ร้านพี่อ้อยนี่เขาชอบมาเกาะมาแกะ โดนกลิ่นหอมหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> กลิ่นหอมเครื่องชา พี่ว่าได้ยินเสียงนกเขาไหม
จ้ะ ไม่ใช่นกเราเนาะ
บางวันก็ เรียกว่านี่เลยปลดไปปล่อยทุกหน้าร้านพี่อ้อยก็มีนะครับ
เมื่อยเมื่อย
<laughs> นี่แหละสาเหตุพี่อ้อยก็เลยกางร่มตรงนี้ไว้นะครับ กลัวโดนแบบลูกค้ามาเยือน <laughs> หรือเปล่า
ลูกค้าบินมาเลยนะคะ
อ่า
ลูกค้าชั้นสูง
นานๆทีหรอกเขาจะนี่ อยู่กับธรรมชาติเนาะเราต้องอยู่ให้เป็นนะครับ
วันนี้ดูตากล้องเหงาๆนะคะ
ไม่เหงาเลย
อากาศชวนเหงาหรือเปล่าตากล้อง
อากาศชวนคิดถึงที่นอนนะ
ตากล้องดูแบบว่า
<laughs> อยากจะบอกว่าช่วงเช้านี่แทบไม่อยากลุกพี่อ้อยเอ่ย หนาวจริงๆอิจฉาคนได้นอนตื่นสายๆจังเลยไม่รู้ว่าใครได้นอนตื่นสายบ้างนะครับ
แต่ว่ากลางดึกนี้เย็นเย็นเย็น
อัน ผมว่าปานนอนอยู่ในตู้เย็นนะ
หนาวแฮง แต่ว่าสายมาก็ไม่หนาวนะคะทุกคน
ใช่ใช่ เปลี่ยนเป็นอากาศแบบ สบาย อากาศแบบนี้น่าเที่ยวอ่ะ จริงๆนะน่าเที่ยวหนาว ช่วงกลางวันอย่างเงี้ย
ใช่ประมาณสัก2 ทุ่มเนาะ2 ทุ่มนี้แบบ อย่าเยือกมาเลยนะคะ
ที่นี่หนาวแล้วนะครับโอ้ยผมว่าอย่าว่า2 ทุ่มเลยครับผมว่าประมาณ6 โมงนี่ก็เริ่มมาแล้ว
ปีใหม่น่าจะหนาวหนักอยู่เนาะ
ความหนาว เนาะ
ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อทุกคน สายพันธุ์ใหม่ก็มาแล้วอีกโอ้
อืม ปวดหัวเลย
ระมัดระวังกันด้วย
สายพันธุ์ใหม่
สายพันธุ์เก่านี้ยังเอาไม่อยู่
เมื่อเช้าไปซื้อ ส้ม ส้มวัวมากิน
ค่ะ อร่อยไหม
แกกิน แกกินนึกว่าจึงว่าจะเปรี้ยวไหมพี่อ้อย
ค่ะ
ยังไม่เปรี้ยวเลยยังไม่เป็นนะเขาเรียก ยังไม่เป็นนี่ก็คือยังไม่เปรี้ยวนะครับ
บีบมะนาวเลย
<laughs> บีบมะนาวจ้ำเลยใช่ไหม
บีบมะนาวจ้ำเลย เขาต้องทำเผื่อให้ลูกค้า มาซื้อไปหมดด้วยแล้วเนาะถ้าทำเปรี้ยวออกมาเลยนี่ขายไม่หมดนี่คือแย่เลยนะ
ขายไม่หมดคือแบบไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ ขายไม่หมดนี่คือแย่เลย เอสเปรสโซ่นะคะ
วันอาทิตย์นี้พี่อ้อยไปไหนไม่เนี่ยคิดว่า
อยากไปอยู่นะคะ
อยากหาเรื่องหยุดร้านใช่ไหม <laughs> อยากหาเรื่องหยุดร้านวันอาทิตย์แต่ปกติร้านพี่อ้อยก็หยุดวันอาทิตย์นะครับ
เพราะว่าจะมีของซื้อของเข้าร้านนิดๆหน่อยๆ
เติมบ้างไม่เติมบ้างเนาะ
เป็นปกติชามะนาวชาเขียว ชาเขียวลาเต้
การปาดกาแฟพี่อ้อยอย่างง่ายเลยนะ เอาฝาปาดไปเลยทีเดียวปกติเขาจะมี ปาดด้วยนิ้วเนาะ <laughs> ปาดด้วยอุปกรณ์ทำกาแฟนะครับ
เกิดจากความมักง่ายนะ
<laughs> อะไรก็ได้รอบตัว
อะไรก็ได้รอบตัว
อันนี้เสียงช่างจากที่ไหนพี่อ้อย
ข้างบ้านค่ะ
อ๋อด้านนู้น
ถัดจากบ้านหลังนี้ไปนะ เขากำลังสร้างบ้าน
นึกว่าที่นี่ตรงข้ามร้านพี่อ้อย
ไม่ ตรงข้ามบ้านเสร็จแล้ว
อ๋อ ยังไงคุณยายมาแล้วพี่อ้อย คุณยายสั่งไอ้ น้ำแดงโซดามารับแล้วนะครับ
แดงมะนาวโซดา
พี่อ้อยเท่าไหร่เดี๋ยวผมเก็บตังค์ให้30
30 บาท
บาทครับ
ว่าสิเขาไปข้าวเดียวไปตากผ้าพะนะ ไม่โดนจ่อย
ไอ้แม่หนึ่งเขาไว้ในไม้แล้วดิเนี่ย
บ่จ้าบ่หนึ่งดอกบ่กล้าหนึ่ง จ้า
พี่อ้อย
จ้ะ
30 บาท
ขอบคุณค่ะ
ส่วนแม่นี่ทำ ขนมอร่อยนะครับ แนะนำเลย คุณแม่ทำใช้ไส้จริงๆด้วยไส้เผือกก็เอาลูกเผือกสดๆมาทำเลยอ่ะ
แกทำอะไรนะกะหรี่ปั๊บ
ใช่ กล่องละเท่าไหร่นะพี่อ้อยจำได้ไหม เคยสั่งแม่แกมาทานไหม
20 ไหมอ่ะ 20
เออ เพราะว่าปัจจุบันนี้เขาก็ขับรถส่งกันแล้วเนาะ
ใช่
นะครับ
แล้วไอเนี่ยแกชอบทำไปลงทานด้วยนะ
อืม
แบบเมื่อไหร่ที่มีงานบุญอะไรอย่างนี้แกชอบทำบุญ
ครับ
น่ารัก เวลาแกแบบ
เราหาด้วยเราก็ต้องทานด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เวลาแกทำไปทำบุญไปลงทานแกก็จะมาแวะนี่ก่อน มาทำทานที่นี่ก่อน รูปร่างก็เลย อย่างที่เห็นนะคะอันไหนดีคะ ค่ะ
ครับ
สักแก้วไหมคะบอก บอกสักแก้ว
ยัง <laughs>
ใจคอไม่ดีนะคะมานั่งหาวนอนอยู่
พี่อ้อยก็ถามตรงจังหวะเนาะ ถามจังหวะคนหาวนอนตอบไม่ทัน
คนทำกาแฟอยู่มาหาวนอนใส่กาแฟนี่ก็ นะคะ จะไล่ให้ไปนอนแล้วค่ะ โอ้ชาเขียวหอมมากแม่
สงสัยลมไปด้านพี่อ้อยนั่นนี่ผมว่า
จ้ะก็ไม่ได้กินเหรอ
<laughs> ได้กลิ่นอ่อนๆอยู่
อ่าอย่าว่า
ปกติลมมาด้านนี้ไง
อย่าว่าไม่ได้กินนะพี่อ้อยตกใจนะบอก
<laughs> ตกใจเป็นโควิดหรือเปล่าใช่ไหม
เออต้องไปตรวจนะไล่ให้ไปตรวจเลยนะคะ
<laughs> เขาบอกว่า อะไรนะไม่ได้กลิ่นไม่ได้รสชาติ
อ่า
รู้สึกอ่อนเพลียจะเป็นไข้นะครับอันนี้ต้องรีบพบแพทย์เลย
แต่ว่าเหมือนสายพันธุ์ใหม่เขาบอกว่าไม่มีอาการไม่ใช่หรอ
อันนี้ไม่รู้นะครับ
ใช่ไหม
น่าจะร้ายแรงกว่าเดิมนะ
อืม
เท่าที่ดู
เขาบอกว่าไม่มีอาการ ไม่ค่อยมีอาการ ระมัดระวังกันด้วยเด้อทุกคน มาอยู่ยากเดี๋ยวเนาะ พี่อ้อยจะไม่ได้อยู่จำศีลเหมือนปกดีบอก ลาเต้วันมันนี่ก็แพ้ไปแล้วชาเขียวเราชามะนาว
พี่อ้อยเก็บเอาตังค์พี่อ้อยหน่อยผมกลัวมันปลิวนะ อันนี้นี่มองเพื่อนๆนี่ผมว่าหวานเย็นสมัยก่อนนะครับ
แช่เย็นกัด
เอาไปแช่เย็นกัดกินเลยอ่ะ
ก้นถุงกินได้เลย
ใช่
มะนาวรอบนี้เป็นมะนาวที่พี่อ้อยไปเก็บเองนะทุกคน น้ำแทบไม่มี เก็บให้เป็น
น้อยเลย
อันนี้พี่อ้อยแบบไปหยุดร้านนะครับตะกี้พี่อ้อยหยุดร้านตั้ง2 วันนะครับ วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์เนาะเพราะว่าพี่อ้อยไปนี่แหละไปเก็บสวน
ไปเก็บมะนาวที่สวนค่ะ
เอาไปเก็บมะนาว ไปเก็บมะนาวที่สวนนะครับ
แล้วความหมายคือ เก็บไม่เป็นนะคะ แทบไม่มีน้ำเลยทีเดียวอย่ากลัวอะไร
เก็บไม่เป็นไปดันไปเอาลูกยังไม่สุกมาใช่ไหมเนี่ย <laughs> เปลือกแข็งปักเลยใช่ไหม <laughs> ปกติใครเก็บให้พี่อ้อย
คุณแม่
อ๋อคุณแม่
โอ้ย
โอ้ลมลมลม ผมจะปิวเอา ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแบบไม่ค่อยมีลูกค้าแน่นนะครับทุกคนครับ ขายเรื่อยๆครับ เรา อาศัยลูกค้ามาเรื่อยๆเดินทางมานะครับแวะทางด้วยนะครับ
อะไรคะ
เมนูยอดฮิต
อะไรดีครับ วันนี้ถือตังมา40 บาทถึงไหมวันนี้
มาลุ้นกันว่าเรามีกี่บาท
พอดีไหม ปกติน้องจะถือตังมา40 บาท
เฮ้ยวันนี้มี
พอดีหนึ่งแก้ว
เราเมื่อยกับนักธุรกิจที่นี่
40อีหลีว่ะ
40อีกแล้วเหรอ
โอ้ยมีนี้มี5อยู่นี่ห้อย 5มา
อ่า
อ๋อ 45ถ้างั้น
อยู่ 5อยู่
45อยู่
มี5เอาเงินเข้าธนาคารแล้ว
ไปเอาเงินไปฝากมาใช่ไหม
ครับ เงินหายด้วย
ก็เลยเหลือติดถุงอยู่50 บาท
ใช่ เงินหายด้วย เงินหายที่จะเสีย
ราคาอยากหายเลยทีเดียว
เอา ค่าเย็น
จ้า ตอนนี้คือแก้วกับช้อน อยู่นู่นหมดแล้วนะคะ
ไปกองอยู่นู่นหมดแล้วใช่ไหม
ไปกองอยู่นู่นหมดแล้ว
ครับฝากช่องด้วยนะครับ
ได้ได้ได้
ครับ ฝึกเป็นพ่อบ้านนะครับ2 เดือนลงคลิปทีหนึ่ง
<laughs> ช่องอะไรนะนี่เนี่ยฝากเลยเนี่ย
ครับฝึกเป็นพ่อบ้านครับผมหนึ่งครับพี่ประมาณหนึ่ง
อืม หนึ่งเท่าไหร่ครับ
พี่จะชมว่าจะ100,000อะไรเงี้ยผมก็จะตอบว่าหนึ่งเฉยๆอย่างเงี้ย
ช่องเขาดังนะ
แล้วก็
น้องมอสนี่เปิดมาหลายช่องแล้วน้องมอสนะ
ครับผมแล้วถ้าใครมีลูกมีหลานนะครับก็ฝากช่อง
อ่า
เรียนกับชมนะครับสอนหนังสือนะครับผมครับผมเด็กป
ครับ อ่า
.1 ป .2
เรียนกับชมแล้วก็ฝึกเป็นพ่อบ้านอืม
ใช่ครับ ครับผม
ครับ
มีลูกมีหลานก็ไปลิงก์ไปดูได้เลยช่องเรียนหนังสือนะครับผม
<laughs> ครับ
ครับผมแค่นี้เลยครับ2 เดือนลงคลิปทีนึงครับผม
ขอบคุณ อ่า
เหนื่อยใจเลยอะ
เนี่ยเลย ป้ามือจะไม่ได้เส้นกันเลย
<laughs> 50 บาทครับ พี่อ้อยทอน50
เฮียได้หนิ
ขอบคุณครับ
เร่งมือแล้วนะคะ เร่งมือก่อนนะ อันนี้มอคค่าเย็นนะคะ
อันนี้น้องทานมอคค่าเย็นใช่ไหมเนี่ยพี่อ้อย มอคค่า
อีก กี่วันหนึ่งอีก3 วันนะครับ
คือ
เจอกัน 12 12 ใน Lazada Shopee
อ๋อ
อ่าขายอะไรคะ
12
ลดราคา เขาลดราคา
อ่า
ลดอยู่แต่เราจะมีเงินซื้อเขาไหมทีนี้
ผม ไปดูของที่ผมจะซื้อ ไปกดดู
อืม
คลิกเข้าไปในตะกร้ามันจะโชว์ว่า ไอ้มันเข้าร่วมแคมเปญไหมไอ้ที่ตัวเองอยากได้ไม่เข้าแคมเปญสักอย่าง
ครับ
โอ้ย
มันเป็นของแพงที่เขาลดไม่ได้หรือเปล่า
โอ้ย ผมสั่งไอ้นี่ผมสั่งอุปกรณ์เกษตรเขาไม่ลดกัน
พี่ก็ว่าอยู่เห็นเพื่อนโพสต์ในเฟซอยู่ว่าอะไร ลาซาด้าลด
ครับ
กระหน่ำเลย
ใช่
นี่ไงคลิปพ่อบ้าน
เป็นวันเขาอ่ะ
คลิปพ่อบ้านไงทำเลย
เออ
คนใช้
อืม
ซื้อของในแอปอ่ะ
โอ้ได้ครับได้ได้
จริงๆเนี่ยบางคนทำไม่เป็น
นะครับ
พี่คิดว่านะบางคนทำไม่เป็น
ได้เดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวผมทำจดไว้ก่อน
เนาะ
สอนคนซื้อของออนไลน์นี่
ใช่
อืม
ลูกค้าต้องเข้าแล้ว
ใช่
อืมนะครับ
อืม
ช่องอะไรนะพ่อบ้านใจกล้าเหรอ
ฝึกเป็นพ่อบ้านครับ
เป็น
อืม
ไปเปลี่ยนชื่อช่องเขาอีกแล้วเด้อพี่น้องล่าสุด ลามไปช่องอื่นแล้วนะคะตอนนี้ตากล้องเรา
แล้วก็ช่องอะไรนะเรียนกับชม
เรียนกับชม ครับเรียนไปชมไปดูไปครับความบุตรหลานของท่าน
ใครที่ มีบุตรหลานก็เข้าไปดูได้เนาะช่องนี้จะเน้นความรู้
เชื่อสิ บอกตากล้องเราอีก5 รอบตากล้องเราก็จำไม่ได้
จำไม่ได้หรอก
<laughs> จำชื่อจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวน้องกลับเนี่ยก็จำไม่ได้ละ
อืม
เดี๋ยวตากล้องก็จะถามอีก ถ้า
เสียงกินเป็นตาแซ่บแท้
โอ้ยแซ่บแล้วครับร้านนี้
อันอีกประมาณ5 นาทีค่ะใกล้แล้วแล้ว
เอาเมืองแล้วเต็ม 10เอา 10 เลย
จ้า
หาขนมกิน ตอนนี้ยังกินกาแฟสดอยู่ครับอีกสักประมาณ5 วัน 10 วันถึงจะได้กินกาแฟกระป๋อง
ประหยัดตังค์ลงเลย
กลางเดือนแล้วกลางเดือนแล้ว ตาม
สังเกตอาการเจะคล้าของแล้วเนี่ย
สภาพ ตามสภาพ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ช่องพ่อบ้านใจกล้านะคะไม่ใช่
ฝึกเป็นพ่อบ้านครับฝึกเป็นพ่อบ้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝึกเรียนพ่อบ้าน
สองคลิปลงทีนึงครับเอ้ย2 เดือนลงคลิปทีนึง
น้องไปไวมากกลัวโดนยำเละ
ล่าสุดตากล้องเราไปเปลี่ยนชื่อช่องให้เขาแล้วนะคะทุกคน ตากล้องเรานะคะลามไปช่องอื่นแล้วตอนนี้ เปลี่ยนเมนูให้พี่อ้อยไม่พอนะคะเปลี่ยนชื่อช่องให้เขาด้วย ลมดีนะ
ใช่ แรงด้วย
ดีเกินไป
<laughs>
ไม่ชอบลม
บอกว่าดีเกินไป บอกว่าดีเกินไป
ไม่ชอบลมเลย
<laughs> ดูเสียดูเสียโอ้โห ลมไม่ว่าจะปลิวเอานะฮะวันนี้
ลมมากเลยนะพี่น้อง ลมพัดปั่นกลบนะคะ
เมนูปั่นพี่อ้อยนี้แบบ มา เรื่อยๆเลยนะ ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่
นะคะ
เอาจริงๆผมก็หิวแหละเมนูปั่น <laughs> ไม่รู้ทำไม หนาวทีไรอยากกินแบบว่าให้มัน สะใจไปเลยนะครับ ฟินๆนะเมนูปั่น สียังกับบูฮาวายพี่อ้อย
ปั่นนาบูฮาวา
<laughs> ใช่ เพราะว่าโถเขาเป็นสีฟ้า
ก็เมื่อวันก่อนพี่อ้อยดูคลิปตัวเองโอ้บูฮาวายตั้งแต่ตอนไหนนะ
อ่า
ที่ไหนได้อะคะอ๋อมันคือนมสด
เมนูนี้นี่พี่อ้อยนี่เพิ่มบุกมุกไหม
เพิ่ม
เมนูเนี้ยหรืออยู่ในเซตเขาอยู่แล้ว
อยู่ในเซตอยู่แล้ว
อยู่ในเซตอยู่แล้วนะครับ ชื่อเมนู นมฮอกไกโด brown sugar นะครับ
บุกบราวน์ชูการ์
อ๋อบุก brown sugar ด้วย
ไม่ จะไม่ได้เอาตามติดเลยปะ น้องอยากมาด้วย
หลุดแล้วหลุดแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะที่รองโถปั่น
อ่ะ
น่ากินจริงๆเลย ทำทีไรนี่ก็ดูแบบ ดูเขาเรียกว่าไงดูเหมือนเมนูใหม่ตลอดเวลาเนาะพี่อ้อยเนาะ
ใช่
ทั้งที่แบบว่าขายมานานแล้วนะครับนมฮอกไกโด brown sugar ทุก
เมนูดีเด่นประจำร้านนะคะ
น่าทานมากโอเคขอบคุณนะครับทุกคนครับที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับ แล้วก็ชื่นชอบในร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe' นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับพี่อ้อยสวัสดีครับ ไปแล้ว ว่าแล้วหิวไอ้ บูฮาวายจากพี่อ้อย <laughs> เดี๋ยวจะได้สั่งพี่อ้อยทานอยู่นะบูฮาวาย